ดีครับ รายการ Toy's Mo Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Megaman เจ็ด อี พี สาม นะครับ ตอนนี้เราเหลือแต่ Feedman ตัวเดียวแล้วนะครับ ใน part นี้ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า ไป ลุย เก๊กซะเท่เลย เดี๋ยวมึงโดน ฉากโคตรลื่นหิมะ ทำไมภาคนี้ charge shot แบบ ชาร์จเต็มมันก็ยังไม่ตายนะไฟ <laughs> ศัตรูมันถึกมาก พี่หมี เห็นแล้วอยากกินน้ำแข็งใสเลยร้อนๆนี้ จอยผมก็มีปัญหากับการกดขึ้นมากมาก พี่หมีกระโดด แล้ว step bar ยิงเข้าไหม อ่าเข้าอยู่เข้าอยู่ ตัวไม่เคยอืมเกือบแล้ว ตัวนี้ตั้งแต่ภาคสี่แล้วมั้ง กระโดด เล่นง่ายๆครับ basic อืมสไลด์หลบชิลอะไรเนี่ยแทงน้ำแข็งลง อืม เหยียบทีเดียวหายด้วย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมเพื่อความชัวร์ครับเราก็ต้องมีรองรับ มีแต่กูมั้งตกลงไปแล้วตายตัวอื่นตกไปไม่เห็นเป็นเหี้ยอะไรเลย อ่ะสู้ต่อไปชีวิต อืม ความโลภความโลภนิดนึง ยิงสิครับอืมเอาอะไรยิง แน่นอน ข้างบนมีของแน่นอนกระโดดไปสิครับรออะไร อุ๊ปส์ โอ้โหวิชาตัวเบาขั้นเทพแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้ไปดูสเต็ปครับ ฮึบฮึบ เฉีย สัตว์ ฮึบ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 สัตว์ฮึบฮึบ ได้สักที อ่า มาใช้วิชาตัวเบาครับอู้เกือบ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  เก็บของได้เกือบครบหมดแล้ว ชาร์จเดินชาร์จเดิน อีกนิดนึง บินสิครับรออะไรอยู่ตรงนี้ ลอสเจ็ด มาเราเรียกเครื่องบินมากระโดดเรียบร้อยสบายไกลไปเอาความชัวร์แล้วกัน ตกไปตายเดี๋ยวอายอีกตายมาหลายคลิปแล้ว อ่าได้ของแล้ว ได้ของเสร็จก็ต้อง นึกว่าจะตายเป็นธรรมเนียมเดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะกระโดดดีๆนะครับแป๊บนึงเอาความชัวร์ดีกว่าฮึบ ฉันเอาความชัวร์ ชาร์จปึ๊บ เฮ้ยมีถัง E ไว้เฮ้ย ฮึบ ที่มีอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรียกข้างด้านบนได้ไงวะ อืม อ่าได้แล้วถัง E ฮึบหายเคลียร์กดขึ้น อะไรวะ <laughs> เหนื่อยเว้ย กว่าจะขึ้นมาได้ จอแสนดี อย่าให้บอกเลยว่าเป็นของอะไร เอ้ยเอาเชีย โดนอือหือเกือบเกือบไม่ได้แดกกู หลอก เหนื่อยถึงห้องบอสแล้วครับมามาเจอกันฟีดแมนมา มึงต้องเจอกับจังชิว มึงต้องโดนขยะปานะ มึงโดน อ่ะเราจัดการฟีดแมนเรียบร้อยนะครับได้ฟีดแคคเกอร์มาเป็นอาวุธใหม่ อืมแคคเกอร์หิวเว้ย ท่าทางน่ากิน อ้าว ว่าจะแวะไปเอาของหน่อย Welcome home ทำไมครับผมเพิ่ง อยู่บ้านยังไม่ไปไหนเลยด็อกเตอร์ อืม อ้าวว่าไงครับ มีปัญหาอะไรด็อก อืม อ่ะ ก็มีปัญหาตรงที่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์หุ่นยนต์โดนโจมตีนะครับไม่รู้ด็อกเตอร์ไวลี่ไอ้ตะแกคิ้วกระดกเราไปทำอะไรนั้น แล้วด็อกเตอร์ไลท์ก็สั่งให้เราไปดูนะครับอืม แม่งสั่งนี่เก่งจริง ฉากอืมมาฉากจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ Snake Man Lizard Man มี Pharaoh Man ด้วย Heat Man เอาเข้าห้องแล้วเหรอ อ้าวกัตแมน กัตแมนตัวภาคแรกนะฮะ อืมอืม เตอร์ไวลี่มันจะเอาไปทำอะไรเนี่ย ไอ้นั่นกระจอกนะกูบอกก่อนกระจอกจริงๆอืม มีอ้าวอะไรเนี่ยตัวตลก มาทำอย่างโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ เอา กัน ค่อยๆค่อยๆใจเย็นโยม โอ้ไฟฟ้าช็อตแน่ ยิงยากเลยโอ้โหแล้วทั้งตัวยิงไม่เข้ายิงได้แต่หัว แล้วกูจะ ยิงโดนไหมเนี่ย เอาละใจบ้างแล้วกันลองดูดิ ไม่เข้าเลย ของใหม่ฟีดแคคเกอร์แคคเกอร์จริงๆแตกอย่างเดียว อ่ะเนี่ยแหละพื้นฐานดีสุด ยิงซะ อืม เอาหัวหลุดแล้วเอาอะไรยิงดีวะคิดไม่ออกเว้ยเอาฟีดแคคเกอร์ เหมือนจะแรงแต่กูจะตายเหมือนจะตายก่อนแรง เฮ้ย ต้องต่อหัวมาดีดียิงหลุดอีกแล้ว นะ กำลังคิดอยู่ว่าตอนเล่นไปนี่ทำไมคิดว่าฟีดแคคเกอร์มันดีวะเลือดก็จะหมดเออมีถังนี้สองถังวะใช้ก่อน ยื้อไว้ยื้อยื้อ ยื้อเข้าไว้ โอ้ย เดี๋ยว คุณต้องจริงจังละแต่ว่าอืม มากูจริงจังอีดอกจบ ตายไปซะ เหนื่อยเหมือนกันเฮ้ มีของแถมไหม อืม อะไรอีกด็อกเตอร์มีอะไรอีก มีอะไรโผล่มาใหม่อีก อืมมีศัตรูโผล่มาใหม่อีกสี่ตัวนะครับ แต่ตอนนี้เรามี บางที่เรายังไม่ได้เอาของนะฮะเดี๋ยวแวะไปเอานิดนึงนะฮะ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบาย